โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ่อน้องแหล่อีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง พบพ่อน้องแหล่มื้อนี้ก็อยู่ป่าอยู่ดงเด้อพี่น้อง เขามาค้นพื้นกับแม่เนาะพี่น้อง ตั้งแต่มื้อนั้นแล้วตัดไว้แต่ว่ายังบ่ได้ค้นออกเนาะพี่น้องสิเอามือเฮือนพุ่นแหละ ได้ล่อหนึ่งแล้ว มือพ้นตกหนึ่งกะ มาตัดกะยังบ่เต็มล่อปานใดพี่น้อง สิเขาไปค้นทางในก่อนพี่น้องเอ้ยอ่ะ ไปกันเลย ภาพมาให้น้องดีเพิ่นลากล่อเข้าไป น้องดีก็มานำคือเก่า มาแม่เพิ่นหามออกมาเลย
ให้มาเฮ็ด พื้นหนึ่งเขา
อ่ะสบายดีเด้อแม่
สบายดี
ไปเอาทางนั้นอีกวันนี้เนาะ อันนี้ไม่ดอกอันเอาเมื่อเพื่อนกับบ่มีพื้นดัง บ่ได้ใส่ทานดอก มีแต่ใส่พื้นเวลามาตัดไม้แล้วก็ เก็บเอาหยังก็เก็บเมื่อดังไพ่นำไม้ดอก หลายอยู่แถวป่านี่ มาพี่น้องก็สิไปค้นพื้นซอยแม่ก่อนบัดนี้ โดย อยู่ในนี่แหละพื้นก็ได้ ได้ฮอตโลหนึ่งเลย อันนี้ก็พื้นคือกัน เอาแม่มานะ เจ๊ ขึ้นรอเลยนะ ให้เพิ่นเอาไปขึ้นล้อเลยพี่น้อง เด้แม่เพิ่นกำลังเอาใส่โล่ทางไอ้ธงเพิ่นย่างออกมาสบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดี
สิไปตัดทางใดบัดนี้
ฮะ
อยู่ทางนั้น
เออ ไปค้นซอยเพิ่น ตาไว้ฝนตกห่ำแล้วก็ หมดงาม นี่จะหมดงามนะคืนนี้ก็ได้
โอ้ยุ่งนะล่ะ เออ
ยุงกัดแม่น้องดีก็ได้ โอ้ย มานำกับใส่เสื้อแขนยาวเจ้านี่ อ่ะ คนไปคนมาสิเต็มล้อแล้วบาดนี้ ฟืนมันอยากครบนะเนาะ เลยเต็มล้อไวแล้วบาดนี้ ว้า เหมือนครบเจ็บอยู่เลย อย่างโอ๊ย มีฝุ่นก็สองกองฟืนก็ได้
หมดแล้ว
คนจับเบิ่งว่าหนักทางใด ยาวเติบฟืนก็ได้ เขาเลยจังแป้ง ขนมาใส่ล้อก่อน เพราะว่าคันมันเหลือล้อก็กองไว้นี่ก่อน มื้อหน้าก็มาอันนั่นตื่ม
พอแล้วบ่ ฮะ เจ้ากินเต็มหล่อบ่
เป็นอะไรกัน
เอ้า ไม่ ของไผลำใหญ่แท้
เอาเมือนั่นดิ เออ เออ เออ
จะเอามาดังบ่
นี่
พอแล้วแหละนั่นน่ะ
โอเค
นั่นยังเอามาเอาอีก พอบ่ เอาป้องไม่จะไป เอาไปชุดนึง เอาตัวนั้นเอาไปส่งเขา
ส่งไว้นี่ก่อน
พอเฒ่าว่าสิแกออก ป้าไว้หันบ่เฒ่า สิเอาใส่แกให้
บ่ มันเขาลอกใส่ลอกก็ได้ อันนี้ ยันเปลืองน้ำมันรถไถแล้ว กลับไปกลับมามันบ่ได้พื้นหลาย
ตอนแรก
บ่ได้หลาย
ยู่ออกได้บ่ มันทางที่ห้องเนี่ย
ได้ เบิดแล้วบ่แม่นหรือยัง เบิดแล้ว เบิดเท่านี้แหละ
อ๋อ
ยามมันหลายโพดเอาออกอีกเนาะ ยันสุกเมือยาก เพราะว่าทางมันก็ยังหอมๆ ทางอ่อนออกไปแต่ป่านี่ แล้วจึงมาสุกเอาใหม่อีก พื้นก็ได้ ได้อยู่ น้องดีก็ยุ่งครบ น้องดีก็ได้ ถ่าอยู่เฮือนนำเอื้อยก็บ่ถ่า อยากมานำ โอ้ ทางยากๆ แน่ ได้บ่
ในเครือเลย ตัดเอาก่อน เอาผ่าตัดเอาก่อน ตัดเครือนึง มันพามันกินหล่อนะ
ทางนี้สิออกไปเฮ็ดกิน ทางพ่อเฒ่ากับอ้ายทงยังอันตัดฟืนอยู่ เด้ แม่เพิ่นสุกออกแล้ว โดย เทื่อหน้ามาแล้วใส่เสื้อแขนยาวดีๆ เด้อ ดีเด้อ มาเลยยุงขบ เดี๋ยวถือเองดอกแม่น้ำนะ เลื่อยอีหยังเด้ใส่ล้อแล้ว สุกได้อยู่บ่ ฮะ ไป บัดนี้ สุกออก อันนี้เอาไว้ก่อน ยังบ่เต็มล้อปานใด เต็มบ่ ยังมีตัวตื่มอยู่ เออ อยู่ทางในน่ะเนาะ ระวังเด้อ ล้มได้ สุกซอยทางสามก็ได้ ออกเมือเฮ็ดกิน แดดแล้วบัดนี้ออกมานอกแล้วกะ ตอนอยู่ในป่ามันก็ห่มแล้ว มีแต่ง่าไม้ มีแต่ต้นไม้ โอ้ น้ำ
โอ้ย จะพายเลยนะ
พายโลดละ มันบ่ได้หนักอีหยังดอก บางๆ หนึ่ง นี่ มื้อนี้ก็มาเอาฟืนเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ สุกซอยกัน อุ้ย น้ำ ทางก็เปื้อนๆ ฝนตกเมื่อคืนนี่กะ จักตกแฮงบ่แฮงบ่ฮู้ ทางน้องแหล่บ่ฮู้เมื่อเนาะพี่น้อง ฮู้เมื่อแต่ตอนใกล้สิแจ้ง ลุกมาผัดอัน เป็นซุ่มๆ บ่ได้ก็ได้ ฝนตกแล้วว่ะ มันบ่ได้หนักทางใดบ่แม่
ฮะ
บ่ได้หนักทางใดบ่ล้อนะ แบบว่าอันใส่พื้นแล้วมันหนักทางนั้นทางนี้หั้นนะ ບໍ່ ຂ້ອຍຖາມອີ່ແມ່ພຸ້ນ. <laughs> ຄືຊິຍູ້ໄດ້ແລ້ວ ມັນບໍ່ໄດ້ໜັກດອກ ຄັນໜັກກະແປງເອົາ. ນ້ອງດີກະນຸ່ງເສື້ອໂຕໃຫຍ່ແທ້.
ຄືໃນນີ້ມີບໍ່? ນີ້ ໃນນີ້ກໍມີ.
ເອີ ໃນນີ້ກໍມີບໍ່ຟືນນະ? ໄດ້ຟືນຫຼາຍກໍດີແລ້ວ ຈັ່ງໄດ້ຖ່ານຫຼາຍ. ຊ່ວງນີ້ແຮງຍາມຝົນ ແຮງມີຄົນມາຖາມຊື້ຫຼາຍຢູ່ແຖວເຕົາຖ່ານ. ແຕ່ວ່າຄືເຮົາພັດເຮັດອັນຖ່ານຢູ່ໃນພີ້ ມີແຕ່ພໍ່ເຖົ້າພຸ້ນແຫຼະ ເພິ່ນເຮັດຢູ່ພຸ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ບ່ອນເກົ່າບ່ອນເພິ່ນເຄີຍເຮັດຫັ້ນແຫຼະ.
ໄປ ສີ ໄປທາງຊ້າຍ.
ໂອ້ ນ້ຳ ມີແຕ່ນ້ຳ ໄດ້ບໍ່? ເອົາ ເອົາ. ໂອ້ ນ້ຳກໍຕ້ອງໄດ້ຍ່າງອີກ. ອາກາດກໍແດດໆ. ແມ່ເພິ່ນໃສ່ໝວກ ແຕ່ວ່າອີກສາມຄົນນະບໍ່ໄດ້ໃສ່ໝວກຈັກຄົນເລີຍ. ພໍ່ເຖົ້າເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ອອກມາກັບອ້າຍທົງ ເພິ່ນຍັງຕັດຢູ່
ກິນນ້ຳ
ທ່ຽງໆພຸ້ນແຫຼະ ແຕ່ເຂົ້າມາຍັງບໍ່ໄດ້ກິນນ້ຳຕິ.
ຈອດຢູ່ນີ້ກໍໄດ້ນະ.
ພັກຜ່ອນບໍ່?
ແມ່ນ ມັນແດດເກີນ.
ແດດອີ່ຫຼີອາກາດນະ. ແຖວນີ້ກໍເຄີຍອອກໄດ້ເຫັດປວກນະ ແຕ່ວ່າມັນຄືຊິບໍ່ມີ ບໍ່ໄດ້ມີກິ່ນຫອມ. ເມື່ອຍບໍ່ດີ? ເມື່ອຍບໍ່? <laughs> ຖາມກໍບໍ່ປາກ. ໂອ້ຍເນາະ ນ້ອງດີນີ້. ພັກຜ່ອນກິນນ້ຳກິນໃນ <laughs> ອາກາດຮ້ອນ. ນັ່ງຄັກແທ້ດີ. ໝາກໍມານຳເບິດສອງໂຕເລີຍ. ໄປບໍ່? ໄປເລີຍບໍ່ບັດນີ້? ກິນນ້ຳຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ແດດ ແດດ.
ນາພຸ້ນ ໄປຂ້າງຫຼັງເລີຍ ລອງຕີນຢຽບເນາະ ລອງຕີນລອຍຢຽບ.
มื้อวานนี่ก็พากันไปหาหน่อไม้สองคนแถวเตาถ่าน ได้พอกิน เหลือต้มอีก ทางสาเพิ่นกะต้มกินตอนเช้า หน่อไม้ก็มีแต่หน่องามงาม หน่อไม้ไร่ ช่วงนี้กำลังออกเลยหน่อไม้ไร่นี่ หน่อพ่นมันแฮงงามพี่น้อง เอามาแกงกินก็แซ่บ หน่อไม้ไร่ อยากฮอดเฮือนไวบ่ อุ้ย หมาก็หยอกกันพอหมา สั่นจังใดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เส นั่น เสร็จสูบ่นี่ หมาเขาสิกัดเพิ่น ใครในหมาตัวใหญ่แล้วเขาใส่โซ่ไว้ แต่ว่ามัน หมากัด มันกัดคนมาจาก เขาจึงใส่โซ่ไว้ มีแต่หมาตัวมันนั่นบ่กัดหั้นแหละเขาปล่อย เด้
เอานี่ก่อน
กกดอกแคได้บ่นี่กะ แต่ว่ายามนี่บ่มีเนาะ ได้บ่แม่ โอ้ มาเจอขี้ต้มอีกแล้ว
ทางพ่อเฒ่านะ ขี่เต็มรถไปได้ตัดนะ คนหาคนมื้อแลงพุ่น ตอนแลง
คนมื้อแลงก็ได้
ฮ้อนหลาย
เอ้า พลาดอีกแล้วอันนี้ก็
ฮ้อนหลาย
ทางเปื้อน สุกแล่นเลยติ จึงฮอดเฮือนไว
อย่าเอามือลูกนี่เปื้อนหมดเลยนะ
โอ้ แดดมาอีกแล้ว แถวนี้ก็หน่อไม้ แต่ว่าสวนเขา หน่อไม้ก็คือสิออกอยู่ดอก ฝนตก ลงไปเก็บผักขะแยงก็กำลังสิใหญ่ ขะแยงก็ได้ เซาเมื่อยอีกบ่ <laughs> ฮ่มต้นไม้อันนี้ ไม้หยังอันนี้แม่ กกเข่งเนาะ หมากเข่งนี่ก็กินได้ได้นี่ ใช่คือบ่เห็นหมากมันเนาะ เอาไปนึ่งแล้วก็กินในมัน
ต้มใช่สินึ่ง
เออ ต้มหั่นแหละ เฮาเว้าผิดเลย เทื่อหน้าเอามากินเนาะ หรือว่าเบิดแล้วบ่จัก
มีทางไหนเพิ่นบ่เห็ดปวกนั่นแหละเนาะ
แม่น ดอกเดียวเขาหล่อเห็ดปวกก็ได้
ดอกใหญ่
มันเน่าเลย <laughs> เจอแต่เห็ดปวกเน่า เด้ ต้นหมากสะไลก็มีได้นี่ ใส่แกงเห็ดปวกนะ พอดีแซ่บเลย เจ้าว่ามีหมู่มันบ่จัก หมู่มันบ่มีบ่ เห็นดอกเดียวแถวนี้แหละ ตอนมาน่ะแม่เพิ่นเห็นเนาะพี่น้อง เห็ดก็ได้ แต่ว่ามันเน่าเลย จอดเซาเมื่อย สุกหล่อมาแดดแดด โอ้ สวยๆ แบบนี้แดด มื้อนี้จักวันหยังเนาะ ข้อยนี่ก็บ่จื่อฮอดมื้อฮอดวัน
ลูกเงิน
วันพฤหัส พฤหัสบ่ แดดบ่ดี
แม่นบ่ มื้อนี้วันพฤหัส แม่นบ่
หมวกก็บ่ได้ใส่นำกัน แดดนำกันเฮา สิฮอดเฮือนเลย ยังน้อยหนึ่ง
เอ้ย ทำไมคือมันบ่มีมันคือ
ย่างจักหน้อยก็ฮอดเฮือนแล้วจ้า ในนี่ก็ขี้ต้มอีก ในนี่ก็ได้ แดดเป็นแดดเลย เด้ รถไถพ่อเฒ่าเพิ่นก็จอดไว้ทางหน้าเฮือนของน้องแหล่เนาะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้เอาเข้าฮ่มซ้ำ บ่อนเพิ่นถางนะก็ได้ เพิ่นหาแนวมาปกเอาอันตีนรถกับอันหัวรถ หัวรถไถ มาฮอดเฮือนแล้วก็สุกไปเตาถ่านเลย มาฮอดเตาแล้วบัดนี้ เด้ กองยังบ่เต็มเลย เฮ็ดเตาใหญ่เติบมันก็เลยนานเต็มบัดนี้เนาะ เอ้า พ่อแม่พี่น้องอะ จากคลิปนี้กะทางน้องแหล่สิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบ ที่บ่ข้ามโฆษณา จากคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดี